10นี่ครับบ่อ เท่าไหร่นะ เหลือเมตร40อันนี้บ่อเหลือเมตร40เหลือเมตร40ไอ้เหี้ยเมตร40
ฮะ
เหลือเมตร40
เมตร40เหรอ
อันนี้ครับก็ สร้างนะครับกำลังสร้างอยู่นะครับสร้าง บ่อปลาครับบ่อปลาแล้วก็สะพานข้ามนะครับสะพานข้ามนี่เป็นน้ำนะครับน้ำนะสะพานข้ามนะครับ ดูแล้วกันนะครับวันนี้นะ นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำนะครับเป็นน้ำ ที่ว่าสะพานข้ามมาตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วครับดูที่ลานก่อนลานตอนนี้กำลังขัดครับ ไล่ขัดปูลานอยู่นะครับให้มันเต็มนะ เอาน้ำนะครับเอาน้ำลง ดูนะครับ สวยงามครับสวยงาม เมื่อวานอายุที่โชคดี ฝนตก เมื่อวานฝนตกอายุที่โชคดีไง ไม่ต้องรดน้ำนะ กำลัง ขัดอยู่ครับกำลังขัดอยู่ขัดเพื่อให้พื้นมันเสมอกันนะครับแล้วก็เคลือบใช่ไหม
สวัสดีครับ
เคลือบให้มันดูแบบ สวยอะครับไว้ง่ายสวยแน่นอนเงา
อืม
นะ ลานปูนะครับ ก็หลักล้านแล้วครับที่ทำ นะครับหลักล้านแล้วแน่นอนนะครับเพราะว่าจะเป็นพญานาคก็700,000 กว่าแล้วนะครับ พญานาคน้ำตกก็
นี่พญานาค
ยังไม่เสร็จกับน้ำตกเนี้ยครับเดี๋ยวมาทำเองอันนี้ครับ บอยนะครับล้านกว่าแล้วครับล้านกว่าแล้วนะหมดไปเป็นล้านแล้วนะดู ความสวยนะครับความสวยบรรยากาศรอบๆกำแพงนะครับศิลาแลงนะนี่ครับสะพานข้ามครับสะพานข้าม นี่ให้ทุกคนถ่ายรูปนะครับ โอ้โหเหี้ยเดินยากที่หาย
เออ
นี่ครับสะพาน
น้ำอยู่ปั๊มอยู่ไหนล่ะ
ได้ไหมไอ้เหี้ยปลาคาร์ฟอ่ะ
หนูต้องมาดูให้พี่อะว่ามันลงได้กี่ตัวแล้วก็พี่ก็ไม่รู้ว่าทำบ่อไว้เลย
เลี้ยงปลาปลาคาร์ฟนะครับปลาคาร์ฟตรงนี้ เอาเลี้ยงปลา สวยๆอันนี้ก็น้ำตกครับพี่เอกครับ แล้วทำน้ำตกอันนี้ครับบริเวณนี้น้ำตก เดี๋ยวเอาหินมาวาง หินมีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเอาหินมาวางเป็นน้ำตกไหล ลงมาเนี่ยนะครับก็มุมสวยนะครับสวยแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับใน อนาคตเนี่ยนะครับก็เป็นแลนด์มาร์คได้เลยนะครับยุคสร้างจริงๆครับยุคสร้างนะ ใช่ไหมบัส
แล้วมันไม่ใช่น้ำประปาเหรอนะ
มันก็น้ำ กำลังฉาบอยู่นะครับกำลังฉาบกำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ เรียกว่าทำได้ดีเลยนะครับ
ตอนไหนยังไม่ปั๊มครับ
ขอบคุณผู้ที่ร่วมบุญแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอามาให้ดูกันนะ โอเคนะครับเดี๋ยวดู อันนี้ก็
อันนี้ก็บ้านปู่ไหม
ดูนะครับดูรอบๆเลยนะครับอันนี้ก็เอาเต็นท์กลางนะครับเต็นท์กลางอยู่นะบรรยากาศต่างๆนะครับ
นู่นเขาบอก
ที่มันดูเปลี่ยนไปครับดูเปลี่ยนไปมากเลยนะครับพระแม่ธรณีก็ย้ายมาอยู่ ฝั่งนี้แล้วครับมาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะพระแม่ธรณีหยิบมวยผมนะ อันนี้ก็เป็น ที่ทำน้ำตกนะครับน้ำตก กำแพง นะครับประมาณ5 ตัวก็พอแล้ว5 ตัว ตัวใหญ่
อันนี้บ่อน้องโมเลย
อันนี้นะครับก็คือกำแพงนะครับศิลาแลงนะครับก็ขาดไฟพี่เด็ดไฟดวงเท่าไหร่ ประมาณดวงเท่าไหร่500
เออ
อ๋อ1,000ใช่ไหมชุดหนึ่งแต่ต่อเสานะ ชุดละ1,000หรือประมาณ1,000กว่าบาทหรือ1,000พอดี1,000กว่าบาท ก็ตีไปสัก ดวงไฟครับชุดละ 1,500 บาทแล้วกันนะครับประมาณนั้นนะครับดวงไฟนะที่หัวเสานะครับใครจะเป็นเจ้าภาพดวงไฟประมาณกี่อันนะพี่เด็ด กี่อัน พี่เด็ดดวงไฟใช้กี่อัน30โอเค
แต่ตรงนี้ไม่ได้ใส่ ประมาณ25
25ตีไป30แล้วกันนะครับ30ดวงครับ30ดวง นะตกดวงละ 1,500 ครับชุดหนึ่ง 1,500 บาทนะครับดวงไฟตรงหัวเสานะครับ ชุดละ 1,500 บาทนะครับใช้ทั้งหมด30ชุดนะครับหรือว่า30ดวงนะครับใครที่จะร่วมนะครับร่วมได้นะครับเป็นดวงไฟแสงสว่างที่หน้ารั้วนะครับลูกศิษย์ผมนะ ตกนะครับเสานะเอาเป็นว่าเสาแล้วกันนะครับชุดละนะครับชุดละ 1,500 บาทนะครับชุดละ 1,500 บาทนะครับใครจะร่วมได้เลยนะครับร่วมได้เลยนะเพราะว่ามีทั้งหมดประมาณสัก30นะครับก็รวมข้างๆด้วยนะ ก็ดูก่อนว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะครับแต่น่าจะประมาณ30นะครับอันนี้ก็ป้าย สำนักนะครับก็ตก30ชุดนะครับ ชุดละ 1,500 นะครับอันนี้กำลังปรับพื้นที่อยู่นะครับถ้าอยู่ไกลๆรีบไปนะ แดดมันร้อนนะครับแดดมันร้อนผมก็เลยมานั่ง ไล่ล่มๆนะครับก็ปูมาชนสะพานเนี่ยนะครับสะพานที่ผมยืนอยู่เพราะตรงนี้เป็นสะพานนะครับก็ข้ามไปเมืองบาดาลให้ทุกคนได้มาลำนางลงนางลำมาลำบนสะพานได้นะครับในวันที่7และ8นะครับนี่กำลังขัดพื้นอยู่ ให้มันสวยงามนะครับให้มันสวยงามนะครับแต่องค์ปู่เราก็เดี๋ยวสี่เสนาก็ นะครับสี่เสนาก็จะมานะครับที่ฐานแล้วนะครับประจำฐานก็ดูสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ สำหรับดวงไฟนะครับดวงไฟก็เสาละ 1,500 นะครับแสงสว่างใครจะร่วมบุญก็ได้เหมือนกันแหละนะครับใช้30ชุดนะครับ30ชุดนะเพราะมีทั้งหมด30เสานะครับเพราะเนื้อที่ด้านหน้าของผมค่อนข้างที่จะยาวเลยนะครับยาวเลยนะ พรุ่งนี้ก็รับสิทธิ์เช่นเคยนะครับธุรกิจเช่นเคยนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับผม